สวัสดีครับทุกคนสำหรับซีรีส์ Thonny กับบอร์ด ESP32 ใน EP ที่ 3 นี้ ผมก็จะมานำเสนอการใช้งาน Push Switch กันนะครับ ก่อนอื่นก็มาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีบอร์ดขนมปัง breadboard สายไฟ 3 เส้น push switch ตัวต้านทานนะครับขนาด 10 กิโลโอห์มซึ่งตัวต้านทาน 10 กิโลโอห์มนี้ก็จะมีสีน้ำตาล ดำ ส้ม ทองนะครับ ต่อไปมาดูการทำงานของสวิตช์กันนะครับ ในการต่อสวิตช์นั้นผมได้อธิบายในซีรีส์ Wokwi ใน EP ที่ 3 เรื่องของ push switch ไปแล้วนะครับ พวกเราสามารถไปติดตามในซีรีส์นั้นได้นะครับ ในที่นี้ผมก็จะมาสรุปนะครับว่าในการทดลองนี้นะครับจะเป็นการต่อแบบ pull up นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้จากวงจรต่อไปนี้นะครับ ผมก็จะสรุปง่ายๆดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือว่าตอนที่เรายังไม่กดสวิตช์เนี่ยก็จะมี logic เป็น 1 นะครับ แต่ว่าถ้าเรากดสวิตช์แล้วนะครับ ก็จะมี logic เป็น 0 ต่อไปมาดูแผนภาพการต่อวงจรกันนะครับ ก็เริ่มจากขา push switch นะครับ ขาแรกนะครับ ให้ต่อเข้ากับตัวต้านทานขนาด 10 กิโลโอห์ม หลังจากนั้นก็ต่อเข้ากับขาไฟเลี้ยง 3.3 โวลต์ แล้วก็ต่อเข้ากับขา D4 แบบนี้นะครับ ส่วนขาอีกข้างของ push switch นะครับ ก็ให้ต่อลง ground ต่อไปก็มาดูการต่อวงจรจริงบน breadboard นะครับ ก็เริ่มจากนะครับให้ต่อตัว push switch นะครับ เข้ากับคอลัมน์ที่ 3 กับคอลัมน์ที่ 5 จากนั้นก็ต่อตัวต้านทานขนาด 10 กิโลโอห์ม แล้วก็ต่อจากขาตัวต้านทานนี้นะครับ เข้ากับขาไฟเลี้ยง 3.3 โวลต์ ส่วนขานี้นะครับก็ต่อเข้ากับขา D4 นะครับ หรือ GPIO4 ส่วนขาอีกข้างของนะครับ push switch นะครับ ก็ให้ต่อลง ground นะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าขาตัวต้านทานนะครับ กับขาที่ต่อเข้ากับ GPIO4 คือเส้นนี้นะครับ สีเขียวนะครับ ส่วนนี้ก็คือขาไฟเลี้ยงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นขา ground นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อสาย USB เข้ากับคอมพิวเตอร์สำหรับการเขียนโปรแกรมนะครับ พวกเราสามารถไป Copy นะครับใน Wokwi Micropython on ESP32 ใน EP ที่ 3 ได้นะครับ ต่อไปก็มาดูการเขียนโปรแกรมใน Thonny กันเลยครับ เมื่อเราดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอโปรแกรมเก่านะครับ ที่เราเขียนไว้ใน EP ที่แล้วนะครับ ก็ให้เรากดที่ New ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง from นะครับ machine import pin นะครับ จากนั้นก็สร้างตัวแปรนะครับ ชื่อว่า sw นะครับ เท่ากับ pin นะครับ ในที่นี้เราต่อเข้าที่ขาที่ 4 นะครับ แล้วก็กำหนดฟังก์ชันการทำงานเป็น in นะครับ ก็คือเป็น input นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้คำสั่ง while loop นะครับ while true จากนั้นนะครับก็ทำการเช็คโดยใช้คำสั่ง if นะครับ if switch value นะครับ ก็ทำการเช็คนะครับว่าทำการกดหรือยังนะครับ ถ้าเช็คว่ากดหรือยังก็คือถ้าเป็น 1 ก็คือยังไม่กดนะครับ แต่ถ้าเป็น 0 ก็คือกดแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเขียนคอมเมนต์ไว้ตรงนี้นะครับ เลข 0 นะครับ ก็คือกดแล้วนะครับ กดสวิตช์แล้ว ถ้ากดสวิตช์แล้วนะครับ ก็ให้ทำการเปิดไฟ LED นะครับ ก็ให้พิมพ์ led.on นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปสร้างตัวนี้นะครับ LED ด้วยนะครับ ก็ให้พิมพ์ LED นะครับ pin นะครับ ทีนี้ LED ที่มีอยู่ในบอร์ดนะครับ ก็คือเป็นขาที่ 2 นะครับ ก็กำหนด pin ให้เป็น output นะครับ แบบนี้ ทีนี้แล้วก็เช็คนะครับ if แล้วก็มี else นะครับ แบบนี้ ทีนี้ในกรณีที่ยังไม่กดนะครับ ก็คือให้ led.off ก็คือปิดไฟไว้ก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ลองรันดูนะครับ มันก็จะขึ้น mpy soft reboot ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ stop ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอานะครับ ภาพของเว็บแคมนะครับ โชว์ให้ทุกคนดูนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะรันนะครับ เราก็มาเซฟกันก่อนนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่มเซฟตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิก this computer นะครับ ก็ตั้งชื่อว่า switch นะครับ ก็จะเขียนว่า ep03 แล้วกันนะครับ แบบนี้ แล้วก็กดเซฟครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ กด run นะครับตรงนี้ ทีนี้ในการทำงานของสวิตช์นะครับ เมื่อเรายังไม่กดนะครับ มันก็จะไม่มีไฟติดนะครับ ทีนี้ถ้าเราลองกดสวิตช์ดูนะครับ ทีนี้ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะติดนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยนะครับ มันก็จะดับนะครับ ลองกดอีกครั้งนะครับ มันก็คือกดติดแล้วก็ปล่อยดับนั่นเองนะครับ ก็ให้กด stop นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ การใช้งานของสวิตช์นะครับสำหรับ EP นี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ EP หน้าเป็นเรื่องอะไรนะครับ ก็ขอให้ทุกคนติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ